สวัสดีครับ อยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ So Kimichima นะครับนะรุ่น Stella นะครับนะ So Kimichima เนี่ยนะครับเป็นสายเลือดโดยตรงนะครับนะจากมาซารุ Kohno นะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นตระกูลการทำกีตาร์นะครับนะ generation ที่ 3 แล้วนะครับนะตัวที่อยู่กับผมเนี่ยก็คือ So Kimichima นะครับนะรุ่น Stella นะครับนะต้องบอกว่าในญี่ปุ่นตอนนี้รุ่นนี้นะขายดีมากๆนะครับนะ สั่งทีเนี่ยต้องรอกันประมาณ 2 ปีเลยนะครับนะอ่ะมาดูสเปคกันดีกว่านะครับนะสเปคเนี่ยตัวนี้นะครับนะจะเป็นtop spruce นะครับนะ top spruce แล้วก็ตัว back side เนี่ยนะครับนะก็จะเป็นIndian rosewood นะครับนะซึ่งนะครับนะ ตัว top เนี่ยนะครับนะก็จะเป็น top ที่ selection มาสวยนะครับเป็นไม้ที่เกรดสูงเลยนะครับนะตัว bridge นะครับนะเป็น Indian rosewood นะครับแล้วก็ตัว rosette เนี่ยนะครับมันจะมีความเป็น art นะครับมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมือนซากุระมันเหมือนญี่ปุ่นอยู่นะครับนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับนะมันก็จะมีตัว binding ก็จะเดินเป็นเมเปิลตัดกับ Indian rosewood นะครับสวยงามนะครับคอเนี่ยเป็นคอ 5 ชิ้นนะครับนะลูกบิดนี่ประมาณนี้นะครับนะหัวก็จะเป็นหัวประมาณนี้นะครับของ So Kimichima นะครับนะ fingerboard ก็เป็น ebony นะครับนะตัว bridge เป็น Indian rosewood นะครับนะ nut saddle ก็นะครับนะก็เป็นกระดูกนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ตัว detail ของตัว bridge นะครับนะมันก็จะมี detail นะครับนะเสียงนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็น character เสียงกีตาร์นะครับญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับนะเดี๋ยวผมลองเล่นเสียงให้ฟังดูก่อนนะครับนะเดี๋ยวลองเล่นคร่าวๆให้ฟังดูก่อนนะครับนะเสียง นะครับเสียงเบสเนี่ยต้องบอกว่าได้เสียงเบสที่ลึกนะครับนะลองฟังเสียง treble ดู นี่เสียง treble เนี่ยได้ความ แน่นได้ความอุ่นนะครับเสียงเบสเนี่ย ลึกนะครับลึกแล้วก็นะลึกยาวนุ่มนะครับนะลึกยาวนุ่มนะครับเสียงสำหรับตัวนี้นะครับนะเนี่ยดูเสียงสิ treble ก็ได้ความนุ่มความแบบกังวานนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมมาลองเล่นเพลงให้ฟังดีกว่านะครับเสียงมันประมาณไหนนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะ So Kimichima นะครับรุ่น Stella เนี่ยราคาอยู่ที่นะครับ 160,000 บาทนะครับนะก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันมีของเลยนะครับมันมีของเลยก็คือถ้าชอบตัวนี้ก็มาดูตัวนี้แล้วก็รับกลับได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมมาลอง เล่นเพลงให้ฟังดีกว่าว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างครับ นะครับอันนี้คือเสียงของ So Kimichima นะครับรุ่น Stella นะครับต้องบอกว่าเสียงดีมากๆนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะสินสอดค่าตัวอยู่ที่นะครับ 160,000 บาทนะครับตอนนี้มีของ พร้อมไปอยู่กับเจ้าของใหม่เลยนะครับนะ So Kimichima นะครับตัวนี้นะครับนะเสียงดีมากๆนะครับนะต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยตัวนี้ So Kimichima เนี่ยราคากระโดดขึ้นพรวดแน่นอนนะครับนะโอเคนะครับใครชอบนะครับนะก็นะแวะมาลองได้นะครับนะตัวนี้ก็จะอยู่ที่สาขา พลาซ่าลากูนนะครับนะ So Kimichima นะครับนะโอเคในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ